เกินไปเปล่าครับเริ่มร้อนแล้วน่ะ
เอออยู่ story หัวอะไรครับน่าเสียเวลาเขา
ใจเย็นหน่อยนะ พยายามแบบ แบบคนอื่นเขานั่งแบบนิ่งๆอ่ะอุ้ยร้อนร้อนโอ้โห
ตมหาลาตมหาลา
ร้อนไม่ได้ครึ่งเลยอ่ะร้อนไม่ได้ครึ่งนายเลยอะครับหนุ่ม
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตมหาลาตมหาลาตมหาลา
อะไรอะอะไรผมร้อนเขียวงั้นน่ะนะร้อน เขียวงั้นน่ะร้อน
ตมหาลา
อุ้ยเอ้ยอะไรอะ
เอาไม่ได้เพิ่งขึ้นมาจากทะเลเหรอนะห
อุ้ยั
วเขียวนะ
โอ้ย
ตมหาลาตมหาลาฟังรู้เรื่องเปล่าตมหาลาฟังรู้เรื่องเปล่า
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าอยู่ในคูน้ำทุเรศไอ้เหี้ยสะถุนไอ้ควายโคตรกากอะมึงอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะมึงแบบไม่โคตรไม่ได้รุ่นเลยอ่ะ
เลเซอร์ให้เลเซอร์ออกให้เปล่าพี่ขาเลเซอร์ออกให้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
มึงอะกากไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยอะไรอะอะไรไม่กล้า
อะไรครับกูมองว่ามันไร้สาระครับกูมองว่ามันไร้สาระ
<laughs> อะไร อะไรคือไม่กล้า ใครเขาบอกไม่กล้ากับมึงครับ
อะไรครับกูบอกเด็กเหี้ยครับกูไม่เคยด่ากาครับ
เว้ย สะถุนไอ้เหี้ยกูไม่ได้ด่าพวกมึงกูด่ามึงคนเดียวครับมึงฟังก่อนนะมึงอะกะโหลกครับสะถุนไอ้เหี้ย
คนอื่นเนี่ยกูไม่เคยสนใจเสียงเลยนะครับยกเว้นมึงอะครับ เสียงคนอื่นไม่ได้อยู่ในหัวกูเลยครับ
เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มแล้ว
ไม่ได้สำคัญครับกูแค่แบบ อืมแบบเด็กปีนนะครับ
โอ้ยโอ้ย
แบบชอบชอบพวกชอบบู๊อะครับแต่
อะไรอะ อะไรอะครับ
หืมแต่เสียงลำคอแบบกะโหลกกะลาครับ
คืออะไรอะ
ก็มึงจะบู๊อะครับแต่เสียงมึงมีอยู่แค่นั้นนะครับ
เอ้า เอาไงครับเนี่ยยืนอยู่ที่ล้อกูเนี่ยก้มไปดูดิเคยเห็นหรือเปล่าครับเครื่องในรถอะ เอ้าเอางงเฉยเลยเอ้าเดี๋ยวก็ร้องอีก เดี๋ยวก็ร้องอีก
อืมอืมอืม
อะไรอะ โอ้ยเอาอีกแล้ว
อุ้ยเด็กน้อยโอ้
พยายามทำให้ตัวเองเสียงดังกว่าเขาอะครับถึงเสียงถึงเข้าหูกูอะ
ร้องอีกแล้ว โอ้ย พยายามไง
อุ้ยแกล้งแกล้งทำเป็นเด็กน้อย
ความ
ก็
แกล้งทำ
พยายามเยอะไง
เลยไง
เป็นเด็กน้อยเหรอ
ครับไอ้เหี้ยหัวสาหร่ายความพยายามเยอะไงครับ ไม่ได้แมทเหี้ยเลยเลยผ้าพันคอกับสีผมมึงอะ
ใครเขาสอนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยทำทรงเอ้าเอ้าเป็นไรอ่ะเอ้าติดตลกเฉยเลย
ไอ้เหี้ย ท่อนบนกับท่อนล่างไม่ได้เข้ากันเลยนะ
เอ้าติดตลกเฉย
โอ้ยเฮียด่าผู้
ครับน่ะ
เออกลายเป็นติดตลกเลย
หญิงหน้าตัวเมียชิบหายเลย
ใส่กัน
เออ
ว่ะ
ใส่กางเกงสีโอ๊ยไม่ต้องไปว่ามันหรอกพี่ไม่ถึง
เออจริงนะ
จริงจริงจริงๆนะกูไม่สนใจหรอกนะจริงผู้หญิง
ครับพี่ไม่ได้ถึง
เอ้า
ด่ากูไม่สนใจหรอก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใส่กางเกงสีไหนก็ไม่เข้า
แค่แต่นะนี่มันหน้าตัวเมีย
แล้วมัน
กับหนัง
เกิน
ก็ด่าได้แต่ผู้หญิงไงที่มัน
หน้าเลย
เออเฮียมันมันตัวเมียไงพี่มันตัวเมีย
เจาะจงได้อะ คนอื่นมันก็ไม่กล้าหรอก โอ้ยก็ไม่เห็นเจาะจงสักทีแบบลอยๆอย่างเงี้ย
อืม
เอ้าอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไร อะไรวะส่วนรวมอะไรอ่ะเป็นไรเดี๋ยวก็ร้องอีก
มันแยกแยะไม่ออกอะครับ
อ่ะเห็นปะร้องอีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเด็กอนุบาลแถวบ้านกู
โอ้ยกูไปเหอะพี่แม่งโอ้แม่งคุยเหมือนคุยกับเด็กอนุบาลแบบ
เหมือนจะโตกว่ามึงอีก
เออคุยเป็นเพื่อนเขาหน่อยเขาน่าจะเหงาน่ะ
<laughs> เออจริงอันนี้จริงว่ะไปดีกว่าทุเรศไอ้เหี้ยทุเรศเอ้ยเน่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 
เดี๋ยวก่อน
เสียเวลากับ
ฝาก
เดี๋ยว
ชีวิตไอ้เหี้ย
ไว้หน่อย ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ด่าตามหลังอีกแบบเวลาไม่อยู่อะไรเงี้ยเหมือนป้ามึงอ่ะเหมือนป้าเหมือน
เดี๋ยวกูขี่ออกไปก็โพสต์ทวิตแล้วครับ
เสียเวลาชีวิตไปเหอะ
พ่อมึงอ่ะเออ เฮ้ยอะไรอ่ะเอาจะเอาเหรอเอาไม่ได้นะครับ
อะไรครับพ่อสิพ่อเกมครับพ่อสิเกมครับพ่อสิเกมกับแม่เจ้าครับ
อะไรครับ
ครั
<laughs> อะไรครับเนี่ย
บ
ไม่ได้นะครับชมเฮียอะไรสะถุนอย่างงี้ทุเรศไอ้เหี้ย
ครับเออเดี๋ยวเราอย่าลืมโพส